อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
Here we go เชลซีปล่อย เซซาเร่ คาซาเดอีเก็บเลเวลกับเลสเตอร์ เซซาเร่ คาซาเดอี มิดฟิลด์อนาคตไกลอิตาเลียนของเชลซี บรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทัพเลสเตอร์ ในรูปแบบการยืมตัวเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาล ตามรายงานจากฟาบิซิโอ โรมาโน เกี่ยวกับดีลนี้เชลซีเชื่อว่า เอนโซ มาเรสกา โค้ชใหม่ของเลสเตอร์ที่เป็นคนอิตาลีเช่นกันนั้น จะสามารถช่วยเหลือด้านพัฒนาการให้กับคาซาเดอีวัย ยี่สิบ ได้เป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเจนัว สโมสรน้องใหม่ในลีกเซเรียอา สนใจปาดหน้ายืมตัวคาซาเดอี แต่สุดท้ายแล้วนักเตะก็ลงเอยไปเก็บประสบการณ์ในศึกแชมเปี้ยนชิพเป็นปีที่สอง ต่อจากเลดดิ้งเมื่อซีซั่นที่แล้ว วิลเลียม กาลาสอดีตกองหลังอาร์เซนอลไม่เข้าใจที่ทีมเก่ายอมจ่ายถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อไคฮาเวิร์ตมาจากเชลซี เชลซีทำเซอร์ไพรส์จ่ายเงินก้อนโต ดึงกองหน้าชาวเยอรมันมาจากเชลซี ท่ามกลางความไม่มั่นใจของแฟนบอล หลังเห็นผลงานอันน่าผิดหวังเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เมื่อถูกถามว่าเชื่อมั่นในตัวฮาเวิร์ดว่าจะแสดงศักยภาพที่แท้จริงกับอาร์เซนอลได้หรือไม่ กาลาสกล่าวว่า ไม่ ผมไม่เชื่ออย่างนั้น ผมไม่เชื่อว่าฮาเวิร์ดจะเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลต้องการเซ็นสัญญาในซัมเมอร์นี้ สำหรับผมแม้กระทั่งตอนที่เขาอยู่กับเชลซีก็ไร้ความสม่ำเสมอ เขายิงประตูสำคัญให้กับสโมสรได้บ้าง และเขาเล่นได้ดีในบางเกมเท่านั้น เขาไม่ได้แสดงศักยภาพออกมาให้เห็นมากพอในช่วงเวลากับเชลซี ในความคิดของผม เมื่อผมได้เห็นว่าอาร์เซนอลเซ็นสัญญากับเขา ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ ผมแปลกใจมากที่สโมสรเซ็นสัญญาเขาเข้ามา เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดประกาศคว้าตัววินิซิอุส ซูซ่า มิดฟิลด์บราซิเลียนเข้ามาร่วมทีมเมื่อวันพุธที่ผ่านมา กองกลางบราซิลมีข่าวกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยสื่อใหญ่อย่างสกายสปอร์ตเผย ว่าดาบคู่วางเจ้าตัวไว้เป็นตัวแทนของซันเดอร์เบิร์ดซึ่งย้ายไปค้าแข้งให้กับเบอร์สลีย์ หลังจากปล่อยเบิร์ดให้กับเดอะคาเรตได้ไม่กี่นาที เดอะเบลดทำการเปิดตัวซูซ่าในฐานะนักเตะใหม่ ซึ่งผ่านข้อตกลงกับลอมเมล สโมสรในลีกเบลเยียม แถลงการของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเผยว่า ซูซ่าตกลงเซ็นสัญญาร่วมงานกับสโมสรเป็นเวลา สี่ ปี ส่วนในเรื่องค่าตัวการย้ายทีมไม่มีการเปิดเผยแต่อย่างใด ถือเป็นนักเตะใหม่รายที่ ห้า ในตลาดซื้อขายรอบนี้ ของพอล ฮักกี้บอททอม ต่อจากอานิส ลาลิมาน เบนี่ตาโอเล่ ออสติน ทรัตตี้ และยาเซอร์ ลาลูซี่ โดยห้องเครื่องวัย ยี่สิบสี่ ถูกเอสปันยอลยืมตัวในฤดูกาลที่ผ่านมา พร้อมทำผลงาน สามสิบเจ็ด นัดในศึกลาลิก้าสเปน สกายสปอร์ตสื่อดังอังกฤษรายงานว่าฟูแล่มหวังจะคว้าตัวคัลลัม ฮัดสันโอดอยตัวรุกของเชลซีมาร่วมทีมภายในสัปดาห์นี้ แข้งวัย ยี่สิบสอง กลับมาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังย้ายไปเล่นให้กับเลเวอร์คูเซ่นด้วยสัญญายืมตัวเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีอนาคตกับทีมภายใต้การนำทัพของมาริโซ โปเชตติโน แม้จะได้ลงซ้อมกับทีมรวมถึงได้เล่นกับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เพื่อเรียกความฟิต แต่เชื่อว่าเจ้าตัวจะโดนปล่อยออกจากทีมไป โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าหลายสโมสรให้ความสนใจทั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์และลาซิโอ อย่างไรก็ตามในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าสัวน้อยมีการเจรจากับสิงห์บลูจากรายงานของสื่อแดนผู้ดีเพื่อพยายามดึงตัวมาร่วมทีมให้ได้ สื่อดังแดนผู้ดีระบุว่าฟูแล่มมองในแง่ดีว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับคู่ปรับร่วมลีกได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง โดยหวังว่าจะลุ้นมีชื่อกับเอเวอร์ตันในเกมกับพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้